สวัสดีครับ ผมดรกำพลมหานุกูล นายกสมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณท่านหานจื้อเฉียง เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยที่ได้ให้เกียรติมาเป็นผู้กล่าวปาฐกถาพิเศษเปิดหลักสูตรผู้บริหารไทยจีน บทจรุ่นที่หนึ่ง หรือ Business Leader of Thailand and China ในหัวข้อเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาณโรงแรมดิเอมเมอรัลด์รัชดากรุงเทพนะครับ โดยหลักสูตรนี้ได้รับการสนับสนุนจากหอการค้าไทยจีน และสถานเอกอัครราชทูต เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยนะครับ การอบรมหลักสูตรผู้บริหารธุรกิจไทยจีนรุ่นที่หนึ่งนี้ได้เกิดจากขึ้นจากการที่สมาคมผู้สื่อข่าวไทยจีน ซึ่งประกอบด้วยผู้ประกอบวิชาชีพนักข่าวในประเทศไทย และจากสาธารณรัฐประชาชนจีนได้จัดให้มีขึ้นภายใต้วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนให้แน่นแฟ้นมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านการค้าและการเศรษฐกิจของไทยจีน โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างทัศนคติความรู้ความเข้าใจด้านเศรษฐกิจการลงทุน การบริหารธุรกิจรวมไปถึงสังคมและวัฒนธรรม และเปิดโอกาสให้บุคลากรทั้งภาคส่วน ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายจีน ได้มีการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ และข้อข้อเสนอข้อสรุปเพื่อนำไปประยุกต์ในองค์กรของตัวเอง รวมทั้งสร้างความรู้ความเข้าใจ ร่วมกันระหว่างภาคธุรกิจ ภาครัฐและ รัฐวิสาหกิจเพื่อลดปัญหาและขจัดอุปสรรคในด้านต่างๆ และยังเพื่อให้ผู้เข้ารับการศึกษาได้เข้าใจในบริบท ความเชื่อมโยงด้านการบริหารธุรกิจและกฎหมายของแต่ละฝ่าย โดยมีข้อคิดเห็นนำเสนอถึงนโยบายและกระบวนการต่างๆ เพื่อลดอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจไทยจีน ซึ่งซึ่งในรุ่นนี้มีผู้เข้ารับการศึกษาอบรมประมาณ เจ็ดสิบสอง ท่านครับ สวัสดีครับ